วลุยทุกคน
เธอจะฉี่ครับเธอจะฉี่
ขอเหอะไอ้เหี้ย
ตัวแท้เดี๋ยวกำลังปั่นเลย
ขอ จบแล้วพี่ต่อไม่เปิดไมค์อ่ะ
ทำไมสะท้อนวะ
ที่เบ้นหายไปเมื่อวานเนี้ยเหรอ
เออ กูตั้งสายพานมา3 ชั่วโมงเลยกว่าจะนิ่งโอ้โห
มีคนปะเนี่ย
เราจะไหล ไม่เห็น
เหงาจนตาลายความรักไม่ตกถึงใจนานแล้ว
เออเพลงนี้แหละเพลงนี้แหละเพลงนี้แหละ
ไอ้ที่ฟูฟูก็ฟอ เป็นแฟนต่อ
พี่ต่อเปิดไมค์ไหมน่ะ
ใครมียาน้ำไหมครับ
เฮ้ย มีตรงเนี้ย คนหรือบอทวะ
วัด
มีคนอยู่แถวแหลมอะแถวกลางเมืองอะ
ต้องเข้าไหนเข้าโพสเหรอ
เออ
เอาโพแล้วพี่
ฟ้าเรียงเอ้ยไม่เออฟ้าเรียง
พี่อมปั๊มยานะ
ปั๊มยาเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยไม่มียา
พี่ต้องการยาน้ำมันไม่มียาน้ำ มียาน้ำมาตามเรามาแลกพี่ปะ
โอ้ยโอ้โหได้ยินนั่นน่ะเนี่ยพี่เพียนพี่เว้นในเม็ดเนี่ย
ไม่อยู่ไหนอะ
อุ้ย สามชั้น ต่อโอ้โหต่อเอ้ยไม่เดียว ลงมา อย่าวิ่งข้าม
โอ้อยู่รั้วไว้อยู่รั้วตรงห้องน้ำอ่ะ
เดี๋ยวรั้ว
ต้องเอาฟ้าเรียงตัวนั่นน่ะมาแล้วดันมาแล้ว ทัน
ลังมา อย่ายิงกูนะ
หมดแล้วมั้งหมดเนาะ
เออ หมดแล้ว
ช่วยเบนช่วยอ้าวไอเบนไม่ได้ดาวนี่หว่า
<laughs> พี่ต่อดาว
กูน็อกไอต่อดึงมาขึ้นมาหากูแล้ว
อ๋อ
เอาเหรอ
ไอต่อดึงพี่มา
เว้ยจริงๆพวกเนี้ยไอเวียน ได้กูยังไม่มีอยู่
หมด
พอแล้วกระตุกกระตุกมีคนแน่ อู้ รวย กักรวด
มี M4 ไหม
มีศพข้างล่างก็มี
อุ้ยโซเชียลผมโซเชียลผมพี่เบน เรียบร้อย
พี่อะไรพี่วิ่งมานี่ไอ้ต่อนุ่น
ไปเข้าก็บอกพี่ต่อ
เฮ้ยมีรถมาช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วยมีรถมา
ช่วยกูด้วยกูติดอยู่ในลิฟต์
กลับไป เห็นแล้วเห็นแล้ว เราไม่เรียกมันนะ
เรียกอยู่มันไม่จอดเลยวะไปไหนแล้ววะ
ไหนมึงวะ
ต่อส้นเชียว
มึงบอกกูไอ้ล็อกไม่เห็นมีเลย
จอดปะใครเห็นปะเมื่อกี้นะ
ไม่จอดเลยไปเลย
ไปชนบ้านโน้นปะ
เดี๋ยวได้ M4 จ้าจาน
โอ้
ศพกูไงต่อไอ้เบนซ์เนี่ย
อะไรเรียก เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวพี่
ข้างหลังไอ้เหี้ยจะเตอร์เหี้ยอะไร
โอ้จะแตก
ข้างหน้ามึงอะล็อก
จะแตกจะแตกจะแตกรอก่อน
ช่วยกูดิช่วยกูดิ
ดันมาอยู่
เราร้องไห้อย่าขึ้นไปนะ
เดี๋ยวตัวเดียวเดี๋ยวตัวเดียวเดี๋ยวตัวเดียวมันกดกูอยู่
หมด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 
สวยหมดหมดหมด
ไอ้พี่ต่อล็อกเอาน็อก <laughs> เรียกเรียกเรียกตามจ๋าก่อน
ร้อยนัดว่ะ เรียนมามึงอะ
เว้น
ล็อก
เว้น
ไม่กู กำลังจุกสกาอยู่ช่วงเนี้ย โคตร
พี่เว้นให้เรียกตาน
ลั่นไวจัด
ว่า
จ๋าปะเนี่ย
ฮะ
ให้เรียกตานจ๋าปะเนี่ย
เรียกดิตอนจ่าค้างด้วยค้างด้วย
ค้างด้วยค้างด้วยพี่ค้างด้วย
บอกมันวางสายก่อน
<laughs> ตานจ๋า
ขุด 6 6 6 6
<laughs>
นะ
ที่กูเนี่ยเอา นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไม่ค่อยชอบเลยสกาคูณหกเลย โคตรดีเลย
ไม่ดีหรอ
โอ้ยไม่ได้ยิงอีกแล้ว
โอ้ยิงกดเมื่อกี้ขึ้นไปไม่เอาเลยนัดกดอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยเขา วิ่งกันอยู่ตรงนี้3 คนแล้วมึงอยู่ไกลๆคนเดียวทำไมมึงถึงด่าต่อ บอกกูหน่อยดิ
เลือดเอดับ
เฮ้ยรถมา ต้องโดนนี่พุ่ง ดาวเลยอุ้ย
อยู่ไหน อยู่ไหนวะพี่อยู่ไหนวะ
ขึ้นเขาไปแล้ว
ขึ้นเขาไปแล้ว
มาผิด
คนเมื่อกี้ขึ้นไปมึงเอาเลยนัดกดกูพักหนึ่งอ่ะ ไอ้ยิงกดกูไว้เลยร้อยนัดอะ
มีน้ำมันมีน้ำมันมีน้ำมันไปเลย
เกาะแตกเยอะ
เลยไปเลย
มีอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้มีรถอยู่
ไม่มีทางคว่ำ
ซ้ายซ้ายซ้ายบ้านอยู่บ้าน
เฮ้ย
เล่นก่อนแล้วก่อนเดี๋ยวดึงให้เล่นก่อน
คนละตี้กันคนละตี้กัน
จะตายจะตาย
ไอ้เหี้ย แม่งออกมาจูบปากกูแล้วแม่งก็ยิงกูไอ้สัส
ยังมีอยู่นะยังมีอยู่
หมดแล้วหมดแล้ว
ไปเท้าทำไมขึ้นวะ
รอยตีนยังขึ้นอยู่ รอยตีนขึ้นอยู่
เออไปตีนขึ้นว่ะ ห้องเล็กห้องเล็กห้องเล็กตามกูมา ข้างบนว่ะข้างบนว่ะระเบิดระเบิด ระเบิดสุมระเบิดสุมข้างบนเลยชั้นสอง
ถอยดิถอย ถอยผมหยุด ระเบิดผมครับ
เอ๊ะมันนั่งฝั่งไหนวะทำไมมันรอดวะ
ตอนนี้ เรียบร้อยตายเฮ้ยไม่ตายว่ะ
เฮ้ยระเบิดใครวะ
ระเบิดระเบิดกูระเบิดกูระเบิดกูลงมา
เรียบร้อยไอ้
เออ
เรียบร้อย
ตายแล้ว
ลูกนี้โดนเต็มๆไอ้สัตว์
ไอ้ยอยู่ไหนวะไอ้อยู่นี่อยู่นี่
นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอ้ไม่ตายก็ไม่เลี้ยงไม่โตอะไรเหี้ยระเบิดจัดขนาดนั้น แม่งรอดมาได้ไงวะตั้ง5 ลูก6 ลูกไอ้เหี้ยโดนลูกเบนลูกสุดท้าย
ไปลุยต่อลุยต่อ
<laughs> ไอ้เหี้ยไม่โคตรโชคร้ายอ่ะ ยังก็อยู่สงครามเวียดนามไอ้เหี้ย
ตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
<laughs> แล้วบ้านหลังเดียวไอ้เหี้ยไม่รู้จะหลบยังไงเลยสัตว์ ข้างล่างก็ลูกปืนข้างบนก็ลูกระเบิดอ่ะ เฮ้ยมีรถข้างหน้ายิงเลยเดี๋ยวกูขี่ตามตูดมันให้
ชนแล้ว
เฮ้ยมันชนมันชน ชิด ไอ้เหี้ย ยิงเองโดนเองสัตว์
เผาคนเติมมาเผาคน ต่อต่อต่อ ไปไปไป เติมมันแล้วเติมมันแล้วเติมมันแล้ว โทรหาพระ
ขอปั๊มยาแป๊บเพื่อน
มีคนไหมเนี่ย บ้านนู้นมีคน
บ้านไหนวะ
Watch out!
ไป บ้านไหนมีคนเราต้องไปบ้านนั้น
Marked a location. Watch out!
เหมือนโกโก้เลยพี่
จัดไป
เติมน้ำไม่พอ
กินน้ำไม่พร้อม
ไปพร้อมแล้ว
พี่มาแล้วลุยทุกคน
นะ ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย เออ งงดิไอ้สัตว์
เจตี้องค์บากไอ้
ระเบิดพี่ เพื่อ เดี๋ยวที่ลงปั๊บ
เห็นไอ้นั่นว่าลงเขามานอนรอไอ้พวกเราขึ้นมาบนฟ้าเขามานอนรอเว้ย
ตัวนึง ระเบิดมันหมดแล้ว เป็น
หมดยัง
นอกอยู่นอกอยู่ ไอ้พวกเวรนั้นงงอะเด้ โดนองค์บากเข้าไปอ่ะ
<laughs>
วิ่งลงก็มด เฮ้ยพี่
ไอ้เหี้ยกูสาดักแม่งข้างล่างไอ้สัตว์มาอยู่ข้างบนแต่เมื่อไหร่วะ
อยู่แล้ว <laughs> องค์บาก